แล่น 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 แล่นครับ แล่น เหนื่อยยัง ไม่ทำอะไรหรอก ตัวโตเลย เออ ไม่ทำอะไรหนูหรอก ไปเลยครับ ไปเลย มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน เหนื่อยยัง อ้าปากหวอเลย เหนื่อยยัง เราก็ตกใจนึกว่าอะไร ไป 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 ไปลูกไป ไปเลย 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 เออ ไปเลย ไป ข้ามไปนู่น ข้ามไปนู่น ตรงนู้นมีน้ำ เอาจะสู้อีก ไปเลย ไม่ได้ทำอะไร ไปเลย ข้ามไปนู่น ข้ามไปนู่น ไป เอาจะสู้เราอีก ไม่ได้ทำอะไร ไปเลย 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 ไปนู่นเลย ไป ไป ไปนู่น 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 ข้ามไปนู่น ข้ามไปนู่น ข้ามไปเลยเร็ว ข้ามไป งั้นก็บ๊ายบายครับ ไปละ ไม่สู้ละ เฮ้ย <laughs> หาง หาง อาวุธเป็นหาง อาวุธเธอคือหาง ไปเลย ไปละ งั้นไปละ เตรียมจะฟาดอย่างเดียวเลย บ๊ายบาย